สวัสดีครับ ผมนายตากล้องนะครับ เป็น webmaster จากเว็บไซต์ตากล้อง ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล้องนะครับของ Canon นะครับรุ่น EOS หกสิบ ดี นะฮะก็มาดูกันเลยว่าเวลาซื้อมาเนี่ยเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ข้างในกล่องมีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าชุด kit นะฮะ สำหรับกล้อง EOS หกสิบ ดี เนี่ยเขาจะมีชุด kit หลายแบบนะฮะอันนี้เป็นชุด kit ตัวเล็กของเขาก็คือว่าคำว่าชุด kit ก็คือเป็นกล้องพร้อมกับเลนส์นะฮะ เลนส์ที่เข้ามากับชุด kit ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์สิบแปด ห้าสิบห้า ไอ เอส นะครับก็คือเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ตัวเล็กหน่อย แต่ว่าก็จะมีเลนส์ชุดใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละท่านที่ซื้อมาเนี่ยเลนส์อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ชุด kit ของท่านนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยภายในกล่องเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับตรงนี้นะครับ ก็เวลาเปิดกล่องมาปุ๊บนะฮะก็จะมีอุปกรณ์แน่นอนนะครับ ต้องมีกล้องนะครับมีกล้อง หกสิบ ดี นะครับ มีเลนส์นะฮะเลนส์ที่เป็นตัวเลนส์ kit ของของชุด kit ของคุณนะครับ แต่กรณีนี้ก็คือจะเป็น สิบแปด ห้าสิบห้า ไอ เอส นะครับ และแน่นอนครับ ซื้อกล้องมาก็ต้องมีสายสะพายด้วยนะครับ สายสะพาย แต่ว่าตอนที่เขาให้มาเนี่ยมันจะแยกมานะครับ ต้องต้องเอาสายสะพายนี้มาใส่ คล้องกับตัวกล้องด้วย อันนี้อ่านในคู่มือเอาก็ได้นะครับ ไม่ยากอะไรครับ